มาแล้วครับเพื่อนๆ ขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ที่ สามสิบสอง นะครับ ต้นทางชุมทางหาดใหญ่ปลายทางกรุงเทพ กำลังพ้นโค้งบ้านโป่งนะครับ วันนี้ทำด้วยหัวรถจักร QSY นะครับ number อะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ QSY ห้าสองศูนย์ห้า ครับ แรงเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ที่ สามสิบสอง ต้นทางชุมทางหาดใหญ่ไปทางกรุงเทพนะครับกำลังลอด สะพานยกระดับสายนครปฐมกาญจนบุรีนะครับ ขบวนนี้นะฮะเดี๋ยวจะผ่านชุมทางหนองปลาดุกนะฮะสะพานลอย เกือกม้านะครับไกลๆนู่นนะฮะคือชุมทางหนองปลาดุก เดี๋ยวขบวนนี้จะผ่านไปเลยนะครับไม่จอดที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุก ชาแนล ครับ